สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นก็มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องเข้ามาประเดประดังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้นั้นเป็นวันหยุดแรงงานด้วยก็ต้องสวัสดีท่านทั้งหลายอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นยอดการติดโควิดบวกขึ้นมา 1,891 รายแล้วก็ทำสถิติในการเสีย ไปแล้วตอนนี้ 21 รายนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเดือดเป็นแค้นในเรื่องการหาวัคซีนอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยปรากฏการณ์ของน้าค่อมนะครับท่านผู้ชมได้ส่งผลให้เกิดการคอเอาเล็กน้อยถึงปานกลางจากฝั่งดารานักร้องศิลปินแล้วก็ดาราอะไรพวกนี้นั้นก็ไม่ทราบว่าถ้าเกิดสมมติยังหุบปากอยู่นี่ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนบรรดาแฟนคลับของไอฮิตเลนั้นก็ยังคงชื่นชอบมันอย่างชั่วนาตาปีไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยได้มีบางคน เข้ามาคอมเมนต์เมื่อวานนั้นหลังจากที่ผมทำคลิปน้าค่อมไปนั้นโดยเมื่อวานพูดสลับสลวนไปอย่างเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมเตรียมสคริปต์ไม่ทันก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้โดยบอกว่าการเสียชีวิตของน้าค่อมนั้นเกี่ยวอะไรกับการเมืองโดยมันก็ยังไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดการเมืองดีนั้นเราคงจะได้ฉีดวัคซีนแล้วถ้าเกิดเราได้ฉีดวัคซีนไปแล้วนั้นเราก็คงจะไม่ต้องเห็นน้าค่อมมีวันนี้ซึ่งก็จากไปอย่างรวดเร็วอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองโดยวันนี้โควิดวันนี้10จังหวัดติดเชื้อสูงสุดกทมยอดพุ่งจับตาสมุทรปราการปทุมสุราษฎร์และก็นครศรีโดยกรุงเทพมหานคร739รายสมุทรปราการ142รายชลบุรี126ปทุมธานี64รายเชียงใหม่61สุราษฎร์ธานี48รายสมุทรสาคร46รายนครศรีธรรมราช46นนท์46ระนองก็34รายนะครับท่านผู้ชมทั้งนี้กทมยังพุ่งจับตาสมุทรปราการว่าจะมียอดเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้หลังจากที่น้าค่อมนั้นได้ชีวาวายไปแล้วนั้นก็ได้ทำการเผาทันทีนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ได้มีการ จัดเหมือนกับคนที่ไม่ได้ติดโควิดในงานศพแต่อย่างใดนั้นโดยน้าค่อมเผาแล้วอย่างเดียวดายด้านไอซ์ลูกสาวน้าค่อมก็น้ำตานองเก็บอัฐิกลับบ้านแล้วก็รอคุณแม่หายป่วยจากการป่วยโควิดนี้มาทำพิธีทางศาสนานะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นความเดียวดายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วก็หนุ่มกรรชัยก็ได้ไป อำลาน้าค่อมครั้งสุดท้ายด้วยนั้นโดย ตอนนี้น้องไอซ์นี้อาการหนักนะครับท่านผู้ชมแต่หนักที่ว่านี้ก็คือในการรับมือเพราะว่าทั้งแม่เอแล้วก็ญาติพี่น้องต่างๆนานานั้นก็มีคิวตอนนี้โดนกักตัวอยู่ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านด้านชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ได้เหน็บแรงถ้าน้าค่อมยังอยู่คงเอ่ยวลีคุ้นหูไอ้สัตว์อัดรัฐบาลหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ซัดรัฐบาลเพิ่งตื่นถ้ามีวัคซีนมากพอคงไม่ตายแล้วก็ชูวิทย์เชื่อหากมีวัคซีนน้าค่อมคงไม่เป็นอะไรซัดรัฐบาลเพิ่งตื่นโดยประเทศอื่นคุยตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ประเทศนี้คุยมาอย่างชั่วนาตาปีแต่ไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลยครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆตอนนี้สังคมเริ่มจะเดือดอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วโดยบางคนก็ได้บอกว่าน้าค่อมนั้นควรอยู่ส่วนไอ้ตู่นั้นควรจุดๆนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าจุดๆนั้นมันคืออะไรเหมือนกัน แล้วก็มี พิษโควิดวันนี้เดือดแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เดือดที่ว่านี้ก็คือว่าพิษโควิดสวนเสือศรีราชาประกาศปิดกิจการแล้วก็ปิดตำนาน 24 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านโดยตอนนี้เราต้องจับตามองว่าจะมีธุรกิจไหนนั้นเจ๊งมากขึ้นหรือลดน้อยถอยลงอย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้ก็ได้มีการแห่อะไร น้าค่อมตลกดังโควิดฆ่าชีวิตเผาทันที แล้วก็เจ้าของคำสบถสุดฮาก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เมื่อวานนั้นได้ออกคลิปออกไปแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วขัดหูเหลือเกินแล้วก็อยากจะลบคลิปนั้นแต่ก็ไม่ได้ลบนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปส่วนเดี๋ยวจะมาพูดถึงไอ้จอมทรยศแต่ก่อนที่จะเข้าถึงไอ้จอมทรยศนั้นตอนนี้มาที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนครับท่านโดยยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งยิ่งเห็นยิ่งลักษณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจส่งกำลังใจให้ผู้ใช้แรงงานผ่านพ้นวิกฤตโควิดแล้วก็แนะประยุทธ์มึงอย่ามึงโง่มากไม่ใช่แน่รัฐบาลพัฒนาศักยภาพในการท่านผู้ชม ก็ได้ออกมาสาธยายต่างๆนานาว่าเป็นห่วงประชาชนทั้งหลายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั้นโดยโควิดครั้งนี้ยากลำบากอย่าเพิ่งท้อถอยแล้วเราจะผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ด้วยกันก็ทำให้พวกสลิ่มลอดช่องรวมถึงไอ้พวกสื่อสลิ่มลอดช่องบางตัวนั้นรู้สึกว่ามันจะดิ้นอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไอ้จอมทรยศก็สงสัยถามยิ่งลักษณ์ช่วงนี้โผทีกลัวคนลืมหรือไงโดยไอ้โพทีนี้คนจะลืมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจนั้นคนไม่ลืมมึงแน่นอนเลยสำหรับไอ้จอมทรยศใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วด็อกเตอร์คนหนึ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชมซึ่งเดินตามตู่ทักษิณชินวัตรมาอย่างชั่วนาตาปีออกซิงเกิลบ้าบ้าบอคอแตกนั่นรักทักษิณ ก็ส่งผลให้ผมต้องตักเตือนพลเอกประยุทธ์ของผมว่าระวังมันจะงาบหัวท่านไปแดกหัวกระบาลอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับพลเอกประยุทธ์ของผมอย่าเพิ่งเพียงพล้ำอย่างเด็ดขาดเลยนี่มันรอจะงาบไปแดกหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยได้มาตอบโต้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างงู้นอย่างนี้โดยผมสงสัยว่าทำไมนางสาวยิ่งลักษณ์มีเจตนาแอบแฝงการเมืองหรือไม่หรือมักจะออกมาชี้นำอยู่เรื่อยๆเหลือกลัวจะถูกคนไทยลืมหรือเปล่าทำไมสมัยที่เป็นนายกไม่คิดช่วยแก้ไขแรงงานไทยและเกษตรกรไทยก็มีความกินดีอยู่ดีรายได้สูงสวัสดิการดีเหมือนที่แนะนำมาตอนนี้บ้างหรือมัวแต่คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวจนเกษตรกรชาวนาต้องติดหนี้สินล้นพ้นตัวหวังว่านางสาวยิ่งลักษณ์คงไม่ลืมชาวนาที่เคยทุกข์ยากลำบากเพราะมีใครบางคนเคยทำอะไรไว้กับพวกเขาเหล่านั้นจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว บางรายถึงกับฆ่าตัวตายครอบครัวชาวนาเหล่านั้นคงไม่มีวันลืมชั่วชีวิตก็อาจจะเป็นได้นะครับท่านผู้ชมโดยมาจากม็อบไอ้เมือกหรือเปล่านั้นได้ทำการไปปิดธนาคารธกส.แล้วก็ส่งผลให้การจำนำข้าวนี้ไม่ได้รับการโอนเงินแต่อย่างใดแล้วก็ได้มีปรากฏการณ์ข่าวลือนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะต้องย้ำไว้ก่อนว่ามีการเอาข้าวดีนั้นไปขายเป็นข้าวเน่าต่างๆนานาได้มีการสับไก่กาหลอกห่อไหลประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ถ้าเกิดเราจะมาพูดถึงโอ้โหทำไมเปิดมาเจอหน้าน้อมนำว่าก็ต้อง let it be ช่างกับแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เชื่อหากมีวัคซีนน้าค่อมคงไม่ตายซัดรัฐบาลเพิ่งตื่นประเทศอื่นคุยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วโดย เพิ่งตื่นตอนสงกรานต์ทั้งที่ประเทศอื่นคุยตั้งแต่ปีที่แล้วทำเอาระเบิดลงรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมโดยปรากฏการณ์น้าค่อมตอนนี้นั้นก็ส่งผลให้ดารานักร้องบางคนออกมาส่งเสียงแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนในพวกอิกนอนนั้นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนโดยน้าค่อมต้องต่อสู้อย่างเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเพราะติดเชื้อโควิดจึงไม่มีโอกาสแม้แต่ได้ล่ำลาญาติมิตรศิษย์สหายหรือภรรยาจนกระทั่งแม้เสียชีวิตก็ต้องสวดแล้วเผาทันทีเพราะมีเชื้อโควิดไม่สามารถจัดงานศพได้มีคนเสียชีวิตด้วยการติดโควิดกว่า100 คนแต่น้าค่อมเป็นตำนานตลกคนดังของคนไทยที่คุ้นเคยจึงรู้สึกช็อกหากมีวัคซีนคนไทยจำนวนมากรวมทั้งน้าค่อมคงไม่ตายงานนี้เข้ารัฐบาลตอกย้ำว่าประเมินพลาดเราดันไปเบาใจเพราะตัวเลขติดโควิดเชื้อต่ำรัฐบาลคุมได้ไม่ไว้วางแผนจัดซื้อวัคซีนเล่นตัวด้วยเหตุผลใดๆจึงทราบแต่ต่างๆนานานั้นก็โดนด่ายับนะครับท่านผู้ชมแม้ชีวิตก็ไม่สามารถที่จะนั้นได้สวดแล้วก็เผาเลยเพราะว่ากลัวเชื้อโควิดจะมาแพร่ระบาดนั้นแม้แต่ภรรยาแล้วก็น้องชายอะไรต่างๆนานานั้นก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมงานได้เพราะว่าต้องโดนกักตัวเพราะว่ามีการ อะไรวะลืมนะ อ๋อเพราะว่ามีการกักตัวในการพบเชื้อโควิด -19 นั้นก็สรุปคือจากไปอย่างเดียวดายนะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะภาวนาเหลือเกินว่าให้น้าค่อมนั้นไปสู่ที่ชอบที่ชอบโดยที่ชอบที่ชอบที่ว่านั้นอาจจะเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือถ้าเกิดว่านั้นก็มาช่วยเอา one two three four five ไปด้วยสักทีหรือเปล่านั้นท่านก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนบอกเบื้องต้นครับท่านส่วนวันนี้วันแรกจะทำให้นักข่าวสื่อสลิ่มลอดช่องนั้นมันจะสะเทือนจิตสะเทือนใจหรือเปล่านั้นเพราะว่าโอ้ยฮอตเหลือเกินสำหรับเรตติ้งของคนนี้โดยสรยุทธคืนจอวันแรกเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เปิดใจมือสั่นตื่นเต้นพร้อมทั้งขอบคุณไบร์ทพิชยพันธ์นะครับท่านผู้ชมที่ทุ่มเททำงานช่วง5 ปีที่ผ่านมาที่คุณสรยุทธสุทัศนจินดานั้นไม่อยู่ก็ต้อง เสียงที่คุ้นเคยมาอีกแล้วครับท่านโดยถ้าเกิดผมนึกถึงเสียงสรยุทธนั้นถ้าเกิดเป็นตอนเด็กๆนั้นก็จะต้องแม่มาเคาะประตูอีกแล้วปักปักเฮ้ยนัดตื่นบอกอะไรอีกแล้วเนี่ยก็จะได้เจอเรื่องเล่าเช้านี้ก่อนที่จะใส่ถุงเท้าแต่งตัวอาบน้ำแปรงฟันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปโรงเรียนนั้นโดยวันแรกที่สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวกลับมาประเดิมออกหน้าจอเป็นวันแรกในรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์โดยมีไบร์ทเป็นพิธีกรร่วมด้วยนั้นซึ่งภาพนี้ก็ไม่ได้เห็นมาอย่างเนิ่นนานแล้วโดยกล่าวว่าโดยสรยุทธเปิดใจว่าเป็นวันแรกที่กลับมาทำหน้าที่ยอมรับว่ามือสั่นตื่นเต้นพร้อมขอบคุณน้องไบร์ทที่ทุ่มเททำงานช่วง5 ปีที่ผ่านมาที่ไม่อยู่เป็นผู้ที่บอกเล่าเรื่องข่าวสารตลอด5 ปีกว่าในนามเรื่องเล่าเช้านี้เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ชีวิตเหมือนได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นี่ไม่ได้เตรียมมาพูดแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปก็เป็นสิ่งที่ออกมาประเดิมจากปากของสรยุทธสุทัศนจินดาก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นบอกว่าไม่ผิดหวังอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวในการที่สรยุทธ return กลับมา on stage นี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าข่าวแรกที่อ่านนั้นก็รู้สึกว่ามีเกี่ยวกับประเด็นการเมืองด้วยแต่ก็ไม่ทราบว่าจะผิดเงื่อนไขหรือเปล่านั้นโดยเสียงที่คุ้นเคยโอ้ทวิตเตอร์ก็เดือดรัฐบาลทำให้น้าค่อมเสียชีวิตเป็นไงล่ะอีรัฐบาลไม่ฉีดวัคซีนแค่มีหน้ากากผ้าเราก็รอดไหมล่ะขนาดคนที่เป็นดารามีกระบอกเสียงดังกว่าชาวบ้านชาวช่อง คนรอบข้างต้องพยายามหาสิทธิพิเศษให้ยังตายแล้วก็ลิฟน้าค่อมนะครับท่านผู้ชมว่า rest in peace หลับให้สบายนั้น ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรื่องให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกันก่อนครับท่านโดยไม่เหมือนใครจริงๆลีลาที่ทุกคนคุ้นเคยฉันได้กลับมาดูเขาผ่านทีวีอีกครั้ง
ร่วมแรงร่วมใจ
อันนี้ก็เป็นจากสรยุทธ์นะครับท่านผู้ชมวันนี้นั้นก็ได้ return กลับมาอีกแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปผมเริ่มต้นรายการอย่างนี้ เราทักทาย ผมนี่เป็นห่วงนะฮะ
ค่ะ
น้องไบร์ทก็เป็นห่วง
ค่ะ
ที่ดูอยู่ แต่อะไรดีที่สุดนะ ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือร่วมแรงร่วมใจ
ลืมไปว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากสรยุทธสุทัศนจินดาครับท่านส่วนทางด้านพิธีฌาปนกิจศพน้าค่อมที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนในวันที่ 30 ซึ่งก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานั้นทั้งนี้ผู้เสียชีวิตจากโควิดจะถูกห่อร่างด้วยซิปล็อก 3 ชั้นไม่อนุญาตให้เปิดถุงบรรจุศพท่ามกลางความสะเทือนใจของคนในครอบครัวเพราะไม่มีโอกาสได้อำลา อ่านแล้วสะเทือนจิตสะเทือนใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดย วันนี้นั้นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็ได้รวบอำนาจจากรัฐมนตรีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย7 ปีผ่านไปนั้นคืนความสุขให้คนในชาตินั้นก็รู้สึกว่าจะสะกดผิดหรือเปล่าเป็นคืนความสวยคนในชาติหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆตอนนี้มาอัปเดตสถานการณ์ของเพนกวินกันก่อนโดยเวลา 16 นาฬิกาของเมื่อวานนี้เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่งตัวเพนกวินเข้าโรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อให้สารอาหารทางหลอดเลือดแดงและส่องกล้องตรวจสอบกระเพาะอาหารเนื่องจากมีการถ่ายออกมาเป็นเลือดแล้วนั้นซึ่งก่อนหน้านี้ชุกุชยามทางราชทัณฑ์นี่ก็ได้ออกมาบอกว่าเพนกวินยังสบายดีนะครับท่านผู้ชมโดยสบายดีที่ว่านี้อดอาหารมาแล้ว50 กว่าวันนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปว่าเมื่อไหร่จะได้ประกันตัว โดยมาที่สรยุทธ์อีกสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมวันนี้บอกว่าคุณสรยุทธ์กลับมาจัดรายการอีกครั้งวันนี้เหมือนมีอะไร เข้าที่เข้าทางมากกว่าเดิมอ๋อดีใจอ่ะโดยข่าวแรกที่สรยุทธ์เปิดออกมานี้ก็คือเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชม
ตัวมาเมื่อวานนี้ตัดสินใจไปร่วมในกิจกรรมที่ว่านี้ด้วยเนี่ยน้องไบร์ท
แล้วก็โกนผมให้กับคนที่ต้องการจะโกนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
ขณะที่ตัวแกนนำระบุนะครับว่า มีหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาซึ่งเมื่อวานนี้ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ออกมารับ ก็เลยใช้วิธีการอ่านหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา เนื้อหากล่าวถึงหลักการที่ต้องสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าไม่ผิดจนกว่าจะมีการตัดสินสุดท้าย
โดยสรยุทธ์ได้ออกมาบอกว่าไม่ผิดจนกว่าที่จะมีการตัดสินออกมาต่างๆนานานั้นก็ส่งผลให้เปิดมาเจอเสียงอ่านของคุณสรยุทธ์อ่านข่าวเพนกวินกับผู้ชุมนุมพอดียังอ่านข่าวการเมืองได้ปกตินะไม่ใช่ว่าจะยุ่งกับการเมืองไม่ได้แล้วก็เป็นเสียงที่คิดถึงก็มีออกมาต่างๆนานาส่วนอีกอันหนึ่งกล่าวถึงสรยุทธ์ว่ากลับมาเล่าข่าววันแรกแต่ฝีมือไม่ได้หายไปเลยนะลุงยังเล่าเรื่องได้กลมกล่อมมากตอนแกเล่าถึงเรื่องน้าค่อมนี้โคตรอินเลยอ่ะน้ำเสียงกับภาษา มือที่สรยุทธ์ใช้มันเป็นสไตล์จริงๆฝีมือขึ้นหิ้งแล้วจริงๆก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไขนะครับท่านผู้ชมโดยฝีมือของสรยุทธ์นั้นน่าจับตาขึ้นแท่งจริงๆไม่มีวันตายแต่ถ้าเกิดไอ้ตู่หลงเข้ามาฟังนั้นฟังอยู่มันก็อย่าเพิ่งรีบตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้มีในข่าวแต่อย่างใดผมแค่จะบอกท่านทั้งหลายว่าอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ทราบว่าจะต้องพูดอะไรต่อไปดีแล้วก็แฮชแท็กตอนนี้มาอย่างเด่นเลยโควิด -19 เราต้องรอดโดยรอดที่ว่านี้ไม่ทราบว่าจะเป็นรอดช่องหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวัคซีนอะไรนั้นก็ยังไม่มีมาเลยก็เป็นที่จับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ได้ครับท่านโดยตอนนี้โควิดพุ่งขึ้นมา 1,891 รายนั้นอาจจะไม่ใช่นัยสำคัญเท่าไหร่แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าสถิติการเสียชีวิตนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหายโดยเมื่อวานก็บวกขึ้นมาแล้วจำนวนหนึ่งแต่วันนี้พุ่งทะยานสูงสุดนะครับท่านสำหรับการเสียชีวิตในวันเดียวกันนั้นโดยตายหนักทำสถิติ 21 รายเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งผลให้บรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นออกมาบอกว่าน้าค่อมควรอยู่ส่วนไอ้ตู่ควรตายนั้นผมก็ไม่ทราบว่าหมายถึงตู่ไหนนะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาเหลือเกินว่าทำไมพูดดีอย่างนี้ไม่ใช่ทำไมถึงพูดแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไขเบื้องต้นส่วนนินทาลับหลังต่อประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นไปได้ไปแล้วอ๋ออันนี้ก็ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโดยออกมานินทานี้เสือกแม่มึงเอ้ยหูดันดีแต่ถ้าเกิดป่าชาทั้งหลายตะโกน one two three four five นั้นมันเสือกไม่ได้ยินนะครับท่านผู้ชมส่วนเข้าเรื่องของสหรัฐอเมริกาสักแป๊บก่อนที่จะจบการแถลงข่าวไปโดยตอนนี้สหรัฐเฮ ติดโควิดตายรายสัปดาห์ต่ำสุดในรอบ60ในสรยุทธ์ไม่ใช่สหรัฐเฮติดโควิดตายรายสัปดาห์ต่ำสุดในปี 64 แล้วก็ฉีดวัคซีนครบโดสทะลุ101 ล้านคน เฉลี่ยฉีดวัคซีนวันละ 2.5 ล้านโดสกระจายวัคซีน 309 ล้านโดสไปแล้ว 77.8% ตรงข้ามกับพี่ไทยเพิ่งให้ประชาชนลงทะเบียนลุ้นวัคซีนขณะแอปหมอพร้อมยังไม่พร้อมล้มหลายรอบทวีสินแถลงบอกพรุ่งนี้ให้ลองลงใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยหมอพร้อมตอนนี้นั้นก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยปรากฏการณ์เว็บล่มครับท่านโดยจากหมอพร้อมกลายเป็นไม่พร้อมแต่ที่แน่ๆหมอผ่าศพฟังอยู่นะมันก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดผมยังไม่เป็นอะไรภายในไวๆนี้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวแน่ จะแน่อะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงเรียนไขให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกันก่อนในวันหยุดแรงงานวันนี้ครับท่านโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางและมีสลับสลวนไปนั้นก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน